ตาแล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่นี่ขับแบบว่าสวิสวานนิดนึง
ใช่ เอ่อ พี่พี่เขาซิ่งกันดีครับ แต่ว่าธรรมดาก็จะมีเอ่อไม่นั่งรถตู้ก็จะนั่งมีคนขับให้ผู้จัดการขับ
อ่าถ้าปกตินะคะให้พูดถึงเอ่อสไตล์การขับรถนะคะ เป็นคนขับรถแบบไหนคะ
เอ่อเป็นคนขับเอ่อสบายสบายไปเรื่อยๆนะครับผม
ไม่รีบ
เอ่อแต่ก็ ก็เท้าก็จะหนักนิดนึง อ่าบางทีเหยียบคันเร่งก็จะ <laughs> เหยียบแรงไปนิดนึงก็มีบ้างนะครับผม
อ่านะคะบางทีชินนะคะแล้วโดยส่วนตัวแล้วนะคะนิชคุณเนี่ยชอบสีอะไรคะชอบรถสีอะไร
ครับผม
ถ้าให้เลือกแบบว่าเราจะเป็นเจ้าของรถสักคันหนึ่ง อะไรนะคะนิชคุณ จริงหรือเปล่า สีเพราะเมื่อกี้แฟนคลับบอกว่าสีแดง
ตอนนี้ตอนนี้นั่นคือสองสีที่อันตรายมากไม่อยากพูดถึงเอาเป็นว่า เอาสีเอาสีขาวแล้วกันครับผม
สีขาวแล้วกันนะคะ
สีขาวสะอาดดีเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านก็ใช้สีขาวมุกอยู่เหมือนกัน
อ่าใช้สีขาวมุกอยู่นะคะ
นะครับ
แล้วเอ่อเป็นคนที่ชอบฟังก์ชัน ต้องบอกเลยว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Mirage ถูกไหมคะแล้วถ้าพูดถึงเรื่องในฟังก์ชันของรถ
ครับผม
Mirage เนี่ย นิชคุณชอบฟังก์ชันตัวไหนของ Mirage มากที่สุดคะ
อ่า ชอบตรงที่รถมิราจ ประหยัดน้ำมัน